สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำเรื่องแปลกที่น่ารู้มาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เรื่องแรกคือ ต้นไม้ลู่ลม หรือต้นลมพัดที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ต้นไม้เหล่านี้จะอยู่บนเกาะใต้ของนิวซีแลนด์นะคะ เป็นต้นไม้ที่อยู่บริเวณ Slope Point มีลักษณะที่แตกต่างจากต้นไม้ทั่วไป เพราะส่วนบนของต้นมีลักษณะเอนราบไปในทิศทางเดียวกัน จนดูแปลกตา ทั้งนี้เนื่องจากกระแสลมแรงจากแอนตาร์กติกที่พัดมายังพื้นที่โล่งแห่งนี้ เหล่าต้นไม้ใหญ่ที่อยู่อาศัยที่นี่ จึงต้องปรับตัวให้อยู่รอด โดยการลู่ไปตามลม และเติบโตในลักษณะนั้นจนสิ้นอายุไขนะคะ Slope Point ถือเป็นจุดที่อยู่ใต้สุดของเกาะใต้ของนิวซีแลนด์ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับการเลี้ยงแกะ และไม่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆ ด้วยกระแสลมที่รุนแรง และหน้าผาที่ถูกกัดเซาะร่วงหล่นลงสู่ทะเลด้านล่างอยู่บ่อยครั้งนะคะ
Wow.
เรื่องแปลกเรื่องที่สองคือ ข้าวโพดอัญมณี หรือข้าวโพดสีรุ้งค่ะ ข้าวโพดสายพันธุ์นี้เริ่มมาจากคาร์ล บาร์นส์ เกษตรกรจากรัฐโอคลาโฮมา ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาเป็นชนพื้นเมืองอเมริกันลูกครึ่งเชอโรคี เขาได้เริ่มทำการทดลองปลูกข้าวโพดสายพันธุ์เก่า และสายพันธุ์พื้นเมืองที่ได้แลกเปลี่ยนมาหลากหลายชนิด จนสังเกตเห็นสีสันที่แปลกออกไปจากข้าวโพดปกติ ทำให้เขาตั้งใจที่จะพัฒนาสายพันธุ์ข้าวโพดหลากสีนี้ขึ้นมานะคะ ข้าวโพดอัญมณีนี้เม็ดแน่นค่ะ มีคุณค่าอาหารสูง สีสวยงาม ต้านทานโรคสูง ต้มกินได้ และสามารถทำป๊อปคอร์นได้อีกด้วย แต่ละผลจะมีเมล็ดประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมล็ดนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวได้ใน เจ็ดสิบห้า วัน ข้าวโพดชนิดนี้ชอบแดด และทนแดดจัดได้อีกด้วย ที่สำคัญเลยคือรสชาติหวานอร่อย สำหรับใครที่เห็นสีสันสวยสดราวกับอัญมณีเช่นนี้ ก็คงคิดว่ามันเป็นพืชตัดต่อพันธุกรรม หรือพืช จี เอ็ม โอ เอส อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่เลยนะคะ เพราะมันเป็นข้าวโพดที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์มาอย่างยาวนานหลายสิบปีเท่านั้นเองค่ะ
Wow.
นี่คือต้นพูย่าไรมอนดิ หรือที่รู้จักกันว่าเป็นราชินีของเทือกเขาแอนดีส เป็นพันธุ์โบรมิเลียสที่ใหญ่ที่สุด โดยช่อดอกจะสูงถึง สิบห้า เมตร มีถิ่นกำเนิดบนเทือกเขาแอนดีสสูงของประเทศโบลิเวียและเปรูนะคะ ครั้งหนึ่งมีการสันนิษฐานว่าเป็นพืชที่กินเนื้อเป็นอาหาร แต่ไม่มีใครรับรองคำพูดนี้นะคะ
Wow.
ที่เห็นอยู่นี้คือหาดนาวาจิโอนะคะ เป็นชายหาดเล็กๆที่ล้อมรอบไปด้วยหน้าผาขาวสูงชัน ชายหาดเต็มไปด้วยก้อนหินสีขาว น้ำทะเลเป็นสีฟ้าสดใส หาดนี้ยังเรียกกันอีกชื่อว่า Shipwreck Beach เนื่องจากบนชายหาดแห่งนี้มีซากเรือเก่าเกยตื้นอยู่นะคะ เล่ากันมาว่าซากเรือนี้เป็นเรือที่ลักลอบขนส่งสินค้าที่ถูกเจ้าหน้าที่ที่กรีซไล่ล่า ในขณะที่มีพายุและมีทัศนวิสัยไม่ดี ทำให้เรือลำนี้หนีมาจนมาเกยตื้นที่หาดแห่งนี้ การเดินทางมาที่หาดนาวาจิโอนี้มาได้เพียงทางเรือทางเดียวเท่านั้นนะคะ ที่นี่นอกจากได้ชื่อว่าเป็นชายหาดที่งดงามติดอันดับโลกแล้ว หน้าผาสูงชันของที่นี่ยังเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับเบสจัมปิ้งที่นักกระโดดดิ่งพสุธาจากทั่วโลก นิยมเดินทางมาทดลองโดดหน้าผาที่นี่ ซึ่งติดใน สิบ Incredible Base Jump Exist อีกด้วยนะคะ
Wow.
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปว้าวคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อาจจะมีอะไรมานำเสนอเรื่องที่แปลกๆอีกก็ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ